แล้ววันนี้มาลง rank กับแฟนนะ แฟนหยิบมาจามา แล้วฝั่งเราก็จะมีลูอี้แล้วก็อีลิน
ยินดี
แล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นไฮยาเตะป่านะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เริ่มเกมมาด้วยความที่ว่าโทรศัพท์มันช้าก็เลยเสียเวลาไปแป๊บหนึ่งกว่าจะได้เข้าเลนกลาง แล้วก็บินไปเลยบินไปหาผู้ชายไปเลยไปปุ๊บแล้วก็ลูอี้รอรับอยู่นะลูอี้ก็มารอรับ creep กันนี่ หลังจากนั้นก็กด flicker ทักทายกันไปหนึ่งแมตช์ แล้วก็เคลียร์ creep เลนกลางแล้วชนเลนกับนาตาย่าแต่ว่าทำไม roam เขาไม่ขึ้นมาอ๋อ roam เขาเป็นแวร์หมิงแวร์หมิงเขาก็เลยรีบกดอีลินตั้งแต่ต้นเกม แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ยังไม่ลงไปใช่ไหมเลนบนก็เหมือนจะมี fight กันมีประเด็นแล้วจากนั้นเลนบนก็ระเบิดตู้มไปโกโก้คันไปเลยหนึ่งตัว และใช่จะหยิบคำมหาซีซีลูเมียมาก็ต้องทำได้จริงต้องใช้งานได้จริงทำซีซีโป๊กเข้าไปโป๊กเข้าไปแล้วก็เคลียร์ creep พอเคลียร์ creep เสร็จปุ๊บก็รู้สึกว่าหิวจังเลยเริ่มอยากกินแล้วก็เลยพอลูอี้เข้าไปโป๊กหนึ่งที แต่ด้วยความที่ว่าลูอี้ก็ช้ากันก็เลยสะบัดไปหนึ่งป้าบแล้วก็ให้อีลินคอยปิดงานแล้วก็ปึ้งโดนไปวงลูอี้ตายไปหนึ่งตัวแวนหลังจากนั้นลูอี้ที่ roam ไม่ไหวก็กลับบ้านไป แล้วอ้อยก็ได้โหนมาจากนั้นเราก็ flicker หลบกันมาสองคน แล้วอ้อยก็หายไปค่ะ เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ แล้วหลังรอดจาก fight ก็ไม่มีอะไรทำก็ขึ้นไปเคลียร์เลนกลางตามปกติ จากนั้นพอลงมาเลนล่างก็เห็นว่าป่าจะเอา Abyssal Dragon ก็เลยมาช่วยตี แต่ว่าด้วยความที่ว่ากะ damage ไม่ถูกมันก็เลยกลายเป็นอิลูเมียได้ Abyssal มาเอ้าแทนที่ป่าจะได้ จากนั้นก็รู้สึกว่าข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นกันอีกแล้ว แต่ว่าก็ขออนุญาตไปเคลียร์ creep เลนบนก่อนแล้วเดี๋ยวลงมานะ เอ้ยเลนกลาง แต่ด้วยความที่ว่าเคลียร์เลนกลางได้ไม่เท่าไหร่เหมือนเลนล่างจะมีประเด็นกันอีกแล้ว ก็เลยรีบส่ง ulti ลงไปช่วย หลังนั้นลูอี้ก็ได้เรียกวงมาเรียกเพื่อน อีลินก็ได้มา แต่ว่าตัดภาพไปเลนบนเลนบนมาจาจะพยายามแย่งมันม่วง แต่ว่าความที่ว่ามาจาก็น่าจะเห็นแล้วว่าฮายาเตะก็จะน่าจะมาซ้อนแต่ว่าไปไปมามามาจาก็ออกมาเอ้ยไม่ใช่มาจาฮายาเตะก็ออกมาแล้วมาจาก็อยู่คนเดียวแล้วกลายเป็นว่าไม่ได้ Abyssal ด้วยน่าเสียดายแต่ดีนะมาจาไม่ตาย หลังจากนั้นเลนล่างก็เริ่มมีประเด็นกันอีกแล้วทำซีซีโป๊กเข้าไปโป๊กเข้าไปแล้วอีหมิงใกล้ตายอีลินกด ulti เคลียร์แล้วก็ตายไปอีกหนึ่งตัว และในจังหวะนี้สายตาของเทพีอิลูเมียก็ได้เห็นว่ามีคนแอบเดินเข้าพุ่มมาจะเลาะเข้ามาแต่ว่าก็โป๊กเข้าไปสองทีแล้วลูอี้ก็ปิดทางเข้าออกแล้วลูอีลินก็ยิงทิ้งไปตายไปเลยนาตย่า หลังจากนั้นก็เหลือแค่แวนตัวเดียวแต่เหมือนอีอ้อยจะโหนเข้ามานะ แต่ว่าอ้อยโหนเข้ามาแล้วยัดทุกอย่างเข้าไปเลยจัดการมาเลยพวก แล้วลูอี้ก็เก็บไปได้อีกหนึ่งที แต่ด้วยความที่ว่า mage สาวอย่างเราใช่ไหมล่ะเลือดมันก็มีอยู่จิตเดียวลูอี้ก็เลยส่งกลับบ้านไปก่อน แล้วก็เรียกกลับมาแต่มีคนเนียนค่ะ มีคนเก็บเลือดหลังบ้านแล้วก็กลับไปด้วยกลับมาได้ไหม ฮะต้องการอะไรอ่ะ เลือดก็เต็ม และตอนนี้เทพีอิลูเมียอย่างเราก็คือโดน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อีอ้อยดักแต่ว่าอีอ้อยทำอะไรได้ครับเพื่อมาเติมแล้วหลังจากนั้นอีอ้อยก็ระเบิดตุ้มโดนวงลูอี้ระเบิดตุ้มตายค่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
แต่ด้วยความมั่นนะคะเทพีอิลูเมียก็คือยัดหน้าเข้าไปแล้วก็โดนแวนซอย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 ลูอี้ทนพิษแล้วแผลไม่ไหวตายไปก่อนหนึ่งค่ะ แล้วแวนมันก็คอยพลิกเข้ามาเอาอีลูเมียตายไปอีกหนึ่งตัว แต่ว่าอีลินตอนนี้รอดออกมาได้นะ แต่ว่านั่นแหละคงจะกันป้อมไม่ไหวก็ อ่ะเอาไปก่อนหนึ่งป้อมเนาะแวนหมิงมันก็น่าจะได้ไปหนึ่งป้อมแหละส่วนไฮยาเตะก็โอเคดันกลางไปอ่ะดันแรกไปดันแรกไปไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่ว่าอีแวนดูเหมือนจะยังไม่จบมันเอาอีกป้อมแวนหมิงมันน่ากลัวมากมันเอาอีกป้อมแล้วอีลินเร็วเข้าอีลินเคลียร์คี ไม่นะกด ulti เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปโอ๊ยไม่ได้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวลูอี้เรียกเพื่อนส่ง ulti ไปปัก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 ได้หมิงมาหนึ่งตัวแล้วจากนั้นมาจาก็มามาจามาแล้วมาจามาแล้วมาจาเข้ามาเก็บงานอีแวนตายอู้ตายหมดเลย สวยมากไฮยาเตะมาทำอะไร แล้วลูอี้นะที่ลงไปเคลียร์เลนล่างก็โดนอ้อยโหนเข้าไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่ตายกลับบ้านมาได้ จากนั้นก็เหลือเทพีอิลูเมียคนเดียวที่ต้องมารับมือกับอีสามตัวนี้อยู่เลนกลางนะ แล้วด้วยความที่ว่าเป็น mage เลนกลางพระมหาเทพซีซีเราก็รอไม่มีใครมาเติมเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เห็นแล้วว่ามาจาจะลงมาเติม เราก็เลยโป๊กซัดซีซีเข้าไปแล้วมาจาก็ค่อยๆลอยเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปซัดที่หน้าอีแวน แล้วก็ซัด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 กลับไปมาจากด ulti แล้วก็ตู้มกลายเป็นโกโก้คันหายไปแล้วหนึ่งตัว จากนั้นเหลือหมิงค่ะ แล้วก็อีลินเขาตามมากด ulti แล้วก็ตายตู้มไปสองตัว แล้วพอ fight มันสงบก็ถูกลูอี้ส่งกลับไปแล้วลูอี้ก็เรียกกลับมาเลนกลางต่อ ด้วยความที่ว่าความมั่นเห็นล็อกซี่อยู่ข้างบนนะคะ ทั้ง 3 คนทั้ง 4 คนเลยเทพี4คนตัวปิ้วปิ้วเรนเจอร์เนี่ยก็คือขึ้นไปจะเอาหัวอีล็อกซี่แต่ว่าไม่ได้ก็มาเอาดาร์สเลเยอร์มาลุมตีกันเคาะแคะเคาะแคะเคาะแคะอยู่กัน 5 คนนะครับเคาะไปแล้วก็ได้ Dark มาแล้วก็มีอ้อยโหนมาครับไม่รู้โหนมาทำไมนะโหนไปแล้วก็โหนกลับ หลังจากนั้นเราก็มารับ creep เลนกลางนะครับตัดภาพมาฉากหนึ่งปุ๊บทุกคนก็ลงมาข้างล่างนะครับมาตบหน้าอีแวนลูอี้ทำซีซีแล้วจากนั้นก็กด ulti ยัด กันไปแล้วก็ตุยเย่ไปเลย ส่วนข้างบนที่เหมือนจะมีประเด็นนะ ไม่รู้ว่า2รุม1หรือ1รุม2มาจาเก็บล็อกซี่ไปได้แล้ว แล้วทำให้อ้อยต้องวิ่งหนีกลับไปนะ ส่วนข้างล่างก็จะเนียนดันต่อไปดัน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 ส่วนมาจาก็รู้สึกว่าเหมือนจะไปเอาอีป่าข้างในแล้วนะอ้อยมันไม่มีโหนพอมันไม่มีโหนก็โดนมาจาล็อกก็กดแข่งไปแล้วแต่มาจากด ulti แล้วก็ตู้มระเบิดเป็นโกโก้คันไปอีกหนึ่งที เหมือนไฮอาเตะเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วแฮะ <laughs> หลังจากนั้นก็คือพวกเราเห็นแล้วว่าหมิงมันจะมาใช่ไหมเทพีอิลูเมียก็สกัด อีหมิงไว้ แต่ว่าปลาไม่โดนนะปลาวืดแล้วก็โอ้อีหมิงเกือบตายแล้วนิดเดียวเอง แต่ว่าไม่รู้เพราะอะไรนะอีหมิงมันย้อนกลับมาก็เลยปา skill สุ่มๆไปโดนหรือเปล่านะอ้าวแล้วก็โดนแล้วก็ได้มาอีกหนึ่ง kill แล้วอีแวมไม่ยอมกลับมามั่นแล้วกด ulti รับไปหนึ่งที แต่ว่ามันไม่ตายแล้วมันก็โดนวงขอบชีตของอีลินตายไปเลย และตัดภาพไปทางฝั่ง offlane มาจาได้ไปแงะแดงของอีอ้อยเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นทีพีอิลูเมียก็คือแงะป้อมอยู่คนเดียวเพราะว่าอีลินไปแงะเอา buff อยู่ ก็เสียเวลานิดนึงแต่อีลินเอา buff ให้ลูอี้นะแล้วจากนั้นก็กด ulti แล้วซัดเข้าไปที่นาตาย่าแล้วก็ตายไปอีกหนึ่งตัว ใน fight หลังจากนี้ก็คือมีมาจามาดักให้ค่ะมาดักโซนให้ตรง Dark Slayer จากนั้นมาจาก็คือเข้าไปซัดกับแวนแล้วก็ได้แวนมาค่ะแต่ว่า kill เป็นของอีลินนะแล้วจากนั้นเราก็มาเปิด Dark Slayer กันนะ แล้วก็ขอให้มาจาเป็นแท้งให้เพราะมาจา patch นี้มันโหดมาก มันดูดเลือดเด้งอะไรขนาดนั้นน่ะเรายืนเป็นแทงเป็นวันน่ะยืนแทงไปแทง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 แล้วก็ได้ Dark Slayer มาจ้าแล้วก็เริ่มบุกเลนกลางอีกรอบหนึ่งทำ CC Chain ไปแล้วก็ล็อกซี่ตายไปค่ะโดนอีลิน burst หลังจากนั้นอุ้ยเหลือนิดเดียวเองแต่อีมิงมัน burst กลับมาจ้ามาจ้าตายไปเลยลงไปคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อยแล้ว นอนตูดแหกน่าเกลียดมากแล้วไม่ได้นี่เหลือเทพีแสงอุ้ยแต่ลูอี้ซัดเข้าไปแล้วปั้งนาตาย่าตายไปอีกหนึ่งลูอี้แม่งแรงไปตายเลยแรงมาก แรงอะไรขนาดนั้นซัดนาตาย่าตายแต่ลูอี้เริ่มทนไม่ไหวแล้วคือ mage กับ carry ไม่ยอมตีป้อมสักทีลูอี้ก็คือกดตีป้อมไปเรื่อยๆกดตีกดตีกดตียืนแทงป้อมไปด้วยแล้วก็กดตีป้อมไปอีกทีหนึ่งกดตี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 เข้าไปแล้วก็ได้ป้อมแล้วมันก็คงวีไม่ไหวอยากตรงแล้วตรงนี้มีอีอ้อยโหนมาหลุดมาอยู่คนเดียวแล้วมันแงะป่าเรามีคนดักค่ะดักดักดักแล้วมันก็ชนรถ10 ล้อตายตุ้มระเบิดเป็นโกโก้คันอีกทีหนึ่ง ตัดภาพมาที่เลนล่างอีกทีหนึ่งลูอี้ได้เรียกเพื่อนมาลุมยำแวนหมิงที่อยู่เลนล่างค่ะมาจาโผล่มา hello แล้วก็ทุบหัวแวนตายไปค่ะแต่ว่า kill เป็นของลูอี้อีกแล้วหลังจากนั้นก็คือเก็บแวนหมิงมาได้ใช่ไหมเราก็ว่าจะกลับบ้านกันแต่ว่าป่าจะเอา Abyssal Dragon แต่ว่าทุกคนก็คือกลับไปเลยทิ้งป่าไว้ตี Abyssal อยู่คนเดียวไฮยาเตะก็คือแบบยืนตีเงาเงาอยู่ยังคนเดียวได้แล้วจากนั้นก็ได้มามังกรมาเนาะแล้วทุกคนก็คือขึ้นมาดักอีนาตาย่าเลนบนหมดเลยแล้วจากนั้นมีอ้อยแถมมาเพราะอ้อยมันดักอยู่ในพุ่มแต่ว่า ก็โดนมาจากกระทืบกับอีลูเมียรุมกระทืบกันไป จบ แล้วกลับมาเลนล่างก็คือแบบทุกคนลุมกระทืบอีหมิงแต่อีหมิงไม่ตายมันอึดมากแต่ว่าด้วยความที่ว่าลูเมียกด ulti ใช่ไหมเราก็เห็นตำแหน่งอีแวนแล้วก็วิ่งหากันเลยทุกคนมากัน3คนพากันช่วยหาแต่แวนมัน flicker หนีไปทางพุ่มนั้นแล้วเราก็ไล่เช็คพุ่มกันแต่ก็หาไม่เจอมันอยู่อีกพุ่มหนึ่งมันก็ warp กลับบ้านไปปลอดภัยสบายใจ แต่ว่าตัดภาพมาเลนบนอีกแล้วเลนบนมีคนจะกระทืบมาจ้าแต่ว่าโดนมาจากระทืบกลับนี่อันนี้คือ3รุม1หรือ1รุม3อ่ะแต่ว่ามาจาเล่นกับวงลูอี้ได้กด skill 1ปาไปปุ๊บกลับบ้านแล้วก็อึ๊บปั๊บเอาเมาส์แล้วก็มาโดนอีกหนึ่งทีแต่ว่าอีลูเมียเก็บงานไปได้ค่ะ แล้วก็เรามาถึงหน้าบ้านของศัตรูแล้วเนาะตอนเวลา12นาทีมันก็ถือว่าเล่นได้แหละใกล้จบแล้วก็ไม่ถึง late game ขนาดนั้นก็เวล14-15กันทุกคนแล้วแหละแต่ว่าเกมไม่นานก็ดีแล้วมาจำเหมือนจะไม่มี skill 1มันก็โดน warp กลับไปแต่ว่าลูอี้ก็เรียกกลับมาเลยจ้าพร้อมบวกกันมากจะปิดจบแล้วก็คืออีลิน flicker เข้าไปแล้วเอาแวนตายจากนั้นอีล็อกซี่ก็ตายค่ะโดนสับหัวแล้วก็เอสแดกค่ะแล้วก็จบเกมไปแบบแก๊งกระเทยลุมกระทืบค่ะ bye bye โอเคสำหรับในครั้งนี้ขอแนะนำสมาชิกอย่างจริงจังนะคะที่มาด้วยกันก็จะมีคุณไปซื้อน้ำเต้าหู้แป๊บหนึ่งมาจาก main carry ที่ไม่ค่อยได้เล่น carry อยากกินน้ำเต้าหู้ main mage ที่ไม่ค่อยได้เล่น mage เล่นแต่ roam นะคะแล้ว2คนนั้นที่มาจะเป็นคีร่ากับยอนค่ะและเทนมาคนเดียว ต้นเกมมาไม่มีอะไรมาค่ะ ก็แค่แบบลงมาเลนล่างแล้วก็เข้ามาหาอะไรกินแล้วก็ได้มา1 kill นะครับ first blood ไปเลย จากนั้นก็หวังจะเอาไฮยาเตะต่อแต่ไม่ได้อะโอดเสียดายจังเลยนิดนึง แต่ว่ามาจาก็คือได้ไบรอนมา ไม่รู้ว่าไปทำไอ้ท่าไหนกันแล้วก็ได้กัน แต่ว่ารู้สึกว่าป่ามาฝั่งนู้นก็คือแบบหิวเนื้อมาจามาก อยากกินเนื้อเทพมาก ไฟก็คือแบบเข้ามาล้วงถึงข้างในแต่ว่าแล้วไงก่อนมาจามี ulti หนีออกมา ก็คือไม่ได้อะไรเลยผมหน้าแต่เลนล่างนี่คือแบบโถมถล่มเอาโอเมนได้มาค่ะดักไว้ดักรอเป็นวันแล้วแหละแต่ก็แบบรอจังหวะอยู่มังกรยกปุ๊บส่ง ulti เข้าไปทุบหัวปั๊บได้มาทั้งบัตเตอร์ไฟได้ทั้งไปรอนได้ Dark Slayer ด้วยอิ่มอร่อยมากได้ Abyssal ด้วยคีราก็ได้ Abyssal อร่อยมากตานี้ ก็คือแบบเดี๋ยวเคลียร์ creep เลนกลางแป๊บนึงแต่เลนล่างแม่งโอ้โหเริ่มอีกแล้วมาอีกแล้ว fight อีกแล้ว ก็คือเพื่อนดันเตี่ยวเซียมมาได้แต่เตี่ยวเซียม flick ออกไปนะบัตเตอร์ไฟก็คือกระโดดเข้ามาสับหัวเทนแต่ว่าเทนน่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็คือตุยเย่ไปเลย แต่ว่าก็ได้โอมากลับมานะเสียลมได้ลมไม่เป็นไรหรอก มาจังหวะเลนกลางต่อนะมาจาเข้ามาเจอบัตเตอร์ไฟก็คือเข้ามาสับกอดกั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 ดมาจาใกล้ตายแล้วแต่คีร่าขึ้นมากระโดดทุบแล้วก็ตุ้มแต่มาจาก็ได้ kill ดีนะโดนแช่แข็งไป จังหวะนี้ไปรอดก็คือจะมาล้วงเทพีแห่งแสงไงแต่ว่าพอดีเพื่อนอยู่เยอะมากเลยค่ะคีร่าสับหัวเข้าไปแล้วตายแล้วไปอีกหนึ่งมาจากระโดดแวบเข้าไปในป้อมกลางอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามี ulti ก็หนีออกมาได้แต่โอมากด execute แต่ว่าเอาไม่ตายเอาไม่ลงจริงๆคนคนนี้ แต่จังหวะนี้ครับ flicker ยัดเข้าไปแล้วเตียวเซฟแต่เตียวเซฟมีแข็งมันไม่ตาย เพื่อนก็เลยสับหัวเข้าไปแล้วมันก็ตายไป แต่ว่าเทนก็คือโดนแช่แข็งแต่ไม่เป็นไรไงเพื่อนรอกันไว้อยู่ จังหวะนี้เลนกลางเทนกระโดดเข้าไปแล้วไถไปแล้วโอ้โหตรงนั้นคีล่ากลางโอ้ตรงกลางแม่งรัวมาก แต่ว่าไม่มี skill ไม่มี ulti ก็คือได้มา2ตัวแต่ว่าเราเสียไป1ไม่เป็นไรหรอกเสียเทน เทนทำหน้าที่ได้ดีแล้ว แล้วย้อนโดนแช่ไหมนะบัตเตอร์ไฟเข้ามาแล้วผลักผลักผลักอย่าทำ carry กูอย่าทำ carry กูอุ้ยสวยมาก จังหวะนี้หนีไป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 ย้อนหนีไปลูกหนีไป จังหวะนี้ก็คือแบบมีคนผวาจ้าแช่ดักไปเลย แต่ว่ามาจานี่ก็คือแบบตัวโซนดีๆเลยนะ ก็คือแบบมี ulti คอยเข้าคอยออก แต่ว่าตอนนี้คือไปรอดเข้ามาทุบหัวแล้วอุ้ยแต่มาจารอดออกมาได้ยอนเข้าไปรูดแต่ว่าไม่โดนโอเค ไม่เป็นไรมีคีร่าคอยปิดงานให้อยู่คีร่าก็คือรูดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปรอนตายไปอีกหนึ่งจังหวะนี้ aggressive กันมากเพื่อนทุบหัวไปใส่เตียวเซียนเตียวเซียนไม่ตาย แต่ว่าเพื่อน flick เข้าไปกระโดดทุบและไถออกมา โอ้ได้มาอีก2 kill ได้เตียวเซียนกับโอมา ตอนนี้เหลือแค่บัตเตอร์ไฟคนเดียวกันเลนกลางอยู่นะ มาจาก็คือโยนเข้าไปขู่ขู่ขู่แล้วก็เอาน่าจะเอาป้อมกลางได้แหละ ก็ตีกันไปตีกันไปอีบัตเตอร์ไฟทำอะไรไม่ได้เสียป้อมกลางไปค่ะ แล้วจังหวะนี้ได้ไฮยาเตะมาอีกตัวหนึ่งเพราะมันแหลมโอเค จังหวะนี้มัน เหมือนจะนัวหมัดกันหน่อยก็คือเห็นมาจาทุบหัวโอเมนตายไปแล้วอีกทีหนึ่งแล้วนั่นอะไรอะมีคนโดนไถมาโอ้บัตเตอร์ไฟโดนเทนไถมาแล้วโดนเชซีซีตายไปเลยโอเค ชีวิต ตอนนี้เหลือแค่เตียวเซียนกันบ้านอยู่คนเดียวคิดว่าจะกันไหวไหมอ่ะก็คงไม่ไหวหรอกเนาะเจอซีนซีกันขนาดนี้แต่ว่าโอ้โหโดนสับตายหมู่กันหมดบัตเตอร์ไฟสับตายหมดเลยเหลือย้อนรูดย้อนไล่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 รูดตายหมดเลย ตอนนี้ชนกับไฮยาเตะแล้วก็ตุ้มรูดโอเคตายคู่แรกกันไป เหลือแค่คีล่ากับวิลูเมียนะตอนนี้ในทีมแต่ว่าฝั่งนู้นก็มีเตียวเซียนแต่ว่าคีล่าไม่รู้ไปอะไรโดนเตียวเซียนแช่แล้วก็คือโดนยิงย้ำย้ำย้ำแล้วก็ตายโอเคเหลือแต่ลูเมียคนเดียวกลับบ้านก็ได้แล้วจังหวะนี้มาเปิด Dark Slayer กันแต่ว่ามีคนเข้าไปเช็คในพุ่มให้นะมาจากเข้าไปเช็คให้แล้วจากนั้นก็ส่ง ulti เข้าไปทุบหัวโอเมนได้จากนั้นโอ้เตียวเซียนจะตายเตียวเซียนโดนทุบหัวโอเคมาจาก็คือแบบโดนไปร่อนล้วงแต่มาจาเหมือนมันไม่เจ็บไม่คันเลยอ่ะโดนตีไปแบบแจ๊ะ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 ไปเติมเลือดอีกแล้วโอเคตอนนี้เรามาบุกเลนบนกันแล้วนะก็คือเหลือแต่ป้อมบนแล้วทุกคนหิวมากมาจาหิวหนักกว่ามาจาเข้าไปซัดกับโอมาแล้วก็คืออะไรไม่ตายโอเคกด ulti แถมคีร่าได้ kill จากโอมามาด้วยโอเคอร่อยแล้วก็ทุบหัวไปร่อนตายไปอีกหนึ่งเตียวเซียนก็คือวาง skill ดักเลยแต่อะไรดักโอ้โหมาจาเดินผ่าน ulti ไปเลยแบบไม่แคร์น่าจะเบามากแหละ เลือดมาจาก็มีอยู่แค่นั้นโอ้จังหวะนี้เอาเพื่อนเข้าซัดกันไปแล้ว โอเคบัตเตอร์ไฟสับหัวคนตายไปแล้วหนึ่งคนแต่ว่าแคร์ที่ไหนแคร์ที่ไหนก็สะบัดไปเลยสะบัดบ๊อบไปโอเคมาจามาแล้วมาจาเข้ามาทุบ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 และไม่ตายประกาศมาแล้วว่าจะทุบแต่ไม่ตายเพื่อนก็เลยเข้ามาทุบให้ค่ะ week นี้และเราก็ได้ MVP เอ้ยไม่ใช่แล้วเราก็ชนะกันแบบอีรูเมียประกันภัย carry ปลอดภัยไว้ใจอีรูเมีย และเข้ามาสู่ตาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วก็คือได้เล่นโลมมิ่งแล้วแต่ว่าโอเคคุณแฟนก็ได้กลับไปเล่น offlane เช่นเคยไม่ได้เล่น carry สักทีเลยแต่ว่าตานี้ carry แบกมากเริ่มเกมมาก็คือแบบวีล่าไม่สนใจเฮเลนเลยอะแล้วก็คือแบบโดนทุบตุบตับตุบตับหนีเข้าป่าวีล่าเพิ่งเดินน่ะมันอยู่เลนกลางอะพอจันใช่ไหมฉันก็เลยมาเลี้ยงคุณครัวต่วยพอเลี้ยงคุณครัวต่วยไปได้สักพักหนึ่งคุณครัวต่วยโดนล้วงแล้วก็ฮิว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 แต่อีวีล่ามันจุ๊บเรียกมังกรออกมากลายเป็นว่ามันโดนกองเขกกะโหลกแล้วก็ตายห่าไปเองเลยหลังจากนั้นใช่ไหมพวกเราก็โดนกดกันมา3คนแล้วก็โดนทุบโดนตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วก็ได้ kill คืนมาจากเคนหลังจากนั้นก็ได้สอกคืนมา2แล้วมาลอดก็กระโดดทุบเข้ามาฟึบแล้วก็ฟาดนาตาย่าไปแต่ว่านาตาย่ายิงเข้ามาเอ้ยเลนล่วงไปเลยคุยกับรากมะม่วงอ่ะและในเมื่อสถานะมันเป็นแบบนี้ดิฉันก็เริ่มมั่นใจได้แล้วค่ะว่า mage มันพึ่งพาไม่ได้ดิฉันก็เลยอาศัยอยู่กับ carry ไปดีกว่าแล้วพอเผลอตัวไปแป๊บเดียวค่ะวีล่าโดนดักพุ่มเป็นไปได้ยังไงนะโดนดักพุ่มแล้วหลังจากนั้นก็คือพยายามจะเอานาตาย่ากันโดยการฮิวเฮรันดอร์ให้เอรันดอร์ช่วยกันใช่ไหมแต่ว่าเอรันดอร์ทุบไม่ตายแล้วคือคุณโคตัวเขาโดนลุมแต่ว่าไปมากลายเป็นว่าคาสลิมมาได้อะเราก็เลยแบบแวะมาดูใน carry ของเราดีกว่าเพราะว่า carry น่าจะเป็นคนแบกทีมได้จริงๆนั่นแหละคือแล้วก็เบลดัมพยายามจัดการป้อมแล้วแต่มันกันไม่ไหวอะแล้วก็โดนแวนเคาะแคะเคาะแคะเคาะแคะไปเรื่อยๆเคาะเคาะแคะเคาะแคะแล้วก็ตุยเย่ไปเลยค่ะแล้วนาตาย่าเหมือนจะปิดหลังแล้วเพื่อนเราอะแวนไม่มีเลยไม่มีใครมาเลย mage ก็ไม่มาแต่ mage นู้นมาเอา ทำอะไรไม่ได้แล้วอะสงสารมากเลยอะแต่ตอนนี้ต้องสารตัวเองก่อนวีล่ามานี่โอ๊ยมันจุบใส่เลยนะทำไมวีล่าอะโอเคค่ะตายไป แล้วจากนั้นนะคะมาเข้ามา fight กลางแล้วมันเกิดเหตุอีกแล้วค่ะแต่บาดัมผลักออกไปแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ค่ะแวนเข้ามาซอยแล้วก็ฮิวไปฮิวฮิวยาวฮิวยาวฮิวยาวแบทแมนก็ไม่น่าจะกล้าเข้ามาล้วงค่ะแต่ตอนนี้แมนมันเข้ามาแล้วมันฟาดหัวใส่เฮเลนค่ะแล้วมันก็กระโจนใส่ carry แต่ว่าไปมันโดน mage ค่ะแล้ว mage เราก็โอเค ไม่ตายฮิวไว้แล้วนาตาย่าฉีดอีกแล้วแต่ว่านาตาย่าทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าแวนมันเกิดแล้วไงล่ะหลังจากนั้นค่ะมันโดนอีกแล้วเฮเลนมันโดนอีกแล้วมันโดนจ้องจะเล่นอีกแล้วแต่รอบนี้มันไม่ได้มาคนเดียวไงแบทแมนไม่ได้มาคนเดียวแบทแมนมันมากับอีนี่ฟอเรนติโนแต่ว่าทำไงคะรอบนี้เฮเลนโดนค่ะตายวีล่าเพิ่งจะแบบโอเค skill ติด cooldown อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้เข้าใจก็ได้แต่ว่าแบบ อ่ะมาเลนบนต่อค่ะโอเคเลนบนก็คือแบบงำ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 เล่นกันได้วีล่าก็คือแล้วก็ถอยอีกแล้วโลแล้วก็ถอยแล้วก็คือเพื่อนพากันเข้าเลนหน้าหมดเลย3คนแล้วก็พากันเอาป้อมบนก๊อกแคกก๊อกแคกก๊อกแล้วได้ป้อมบนมาค่ะเหมือนเพื่อนแบบแวนจะทนไม่ไหวแล้วแวนเข้าไปแล้วก็ทุบหน้าทุบหน้าทุบหน้าตาตาย่าค่ะทุบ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 จนแหกแต่ว่ามีฟอร์เรนเข้ามาข้างหลังค่ะมันเข้ามาทุบหัวเฟเรนแล้วแล้วจากนั้นมาแล้วกระโดดจะช็อกค่ะแต่ว่าเฮเลนโลกค่ะขอโทษค่ะหลังจากนั้นก็คือมาหลอดกับแวนนะคะก็คือเตรียมจะจบป้อมแล้วว่าฝั่งตรงข้ามมาเหลืออยู่แค่บอร์ดัมแต่บอร์ดัมก็คือพยายามจะ save ทีมให้ได้มากที่สุดก็เลยเคาะกันแวนไว้แต่ก็กันไม่ได้ค่ะโดน
แล้วก็โดนแวนจบบ้านไปแล้ว ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ขอบคุณที่คนที่รับชมด้วยนะ โอเค ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ง่วงแล้ว ไปนอนดีกว่า